ถ้าคุณขอพรได้สามประการ คุณจะขออะไรคะ สวัสดีค่ะ แม่ป้อมนะคะ วันนี้มาไลฟ์อัดคลิปในวันสงกรานต์นะคะ ก็เลยจะได้สีสันนิดหนึ่ง เอ่อ วันนี้มาไลฟ์ในห้อง Let's Go Live ส่งการบ้านครูแม่อาย ซีซั่นหนึ่ง หัวข้อของวันที่ สิบหก นะคะ ถ้าคุณขอพรได้สามประการ คุณจะขออะไร พรของแม่ เอ่อ พรข้อแรกที่แม่ป้อมจะขอนะคะ ข้อหนึ่ง ขอให้คุณยายมีความสุข คุณยายคือแม่ของแม่ป้อมนะคะ ขอให้ท่านมีความสุข เพราะแม่ป้อมสงสารและก็ห่วงคุณยายมาก คุณยายอายุแปดสิบกว่าแล้ว อ่า แล้วก็คุณยายก็เหนื่อยมามากแล้ว เลี้ยง เอ่อ พี่ป้อมกับพี่น้องมาทั้งหมดห้าคน ตั้งแต่อายุเลี้ยงคนเดียวมาตั้งแต่อายุยี่สิบเจ็ด เพราะคุณพ่อแม่ป้อมเสียตั้งแต่คุณยายอายุยี่สิบเจ็ด ท่านเลี้ยงลูกห้าคนมาคนเดียว และลูกก็ทั้งซนทั้งเกเรนะคะ ก็พอมานึกถึงวันนี้ก็สงสารท่าน ก็เลยอยากให้ท่านมีความสุข แล้วในช่วงเวลาตอนนี้ท่านยังไม่หลงมาก เอ่อ หลงไปในช่วงที่แม่ป้อมยังเด็กกับพี่น้องแม่ป้อมยังเด็กๆอยู่บ้าง หลงไปในช่วงที่ยังท่านยังทำงานอยู่บ้างอย่างเงี้ยนะคะ หลงไปช่วงแต่ละช่วงเวลาอย่างเงี้ย ไม่เหมือนกัน แต่ว่าที่เป็นห่วงคือ กลัวท่านจะหลงไปในช่วงที่เวลาที่ท่านเป็นทุกข์ เออ แล้วท่านจะเป็นทุกข์ท่านจะไม่มีความสุขนะคะ ก็เลยห่วงได้แต่สวดภาวนาขอพรให้ท่านหลงไปในเวลาที่ท่านมีความสุขนะคะ ข้อสอง ขอให้ตัวเองค่ะ ขอให้แม่ป้อมเกิดชาติภพใด ก็ขอให้ได้พบกับพุทธศาสนานะคะ เพราะกลัวว่า ชาติภพใดที่ไม่พบไม่พบพระพุทธศาสนา กลัวภพชาตินั้นมันจะดำมืดไปหมด แล้วเราก็จะทำบาปทำกรรมด้วยความไม่รู้ เพิ่มบาปเพิ่มกรรมให้ตัวเองโดย เอ่อ เพราะความไม่รู้นะคะ ข้อสาม ขอให้แม่ ขอให้แม่ป้อมอยู่ในเส้นทาง ที่ตรงที่สุดและสั้นที่สุดที่จะไปอยู่มรรคที่ที่จะไปสู่มรรคผลนิพพานนะนะคะ ก็ กลัวค่ะว่าถ้าเฉยๆไปนี่ ไม่รู้ ว่าต้องไปชดใช้อีกกี่ภพกี่ชาตินะคะ กลัวมาก ในวันนี้นาทีนี้แม่ป้อมก็ยังทำหน้าที่ของลูกแล้วก็ของแม่อยู่ หน้าที่ที่เป็นแม่ก็ไม่ไม่ค่อยห่วงแล้ว เพราะว่าลูกก็รับผิดชอบตัวเองได้แล้ว แต่ที่ห่วงคือคุณยายคือหน้าที่ของลูกนะคะ เพราะคุณยายก็เฒ่าชราลงทุกวัน ก็ยังต้องทำงานเพื่อเอาหาเงินมา ดูแลท่านอยู่นะคะ เมื่อวันหนึ่ง แม่ป้อมทำหน้าที่ลูกเสร็จแล้ว ก็จะ มาทำหน้าที่ให้ตัวเอง ที่ตั้งใจไว้ก็คือจะหันเข้าทางธรรมนะคะ แล้วก็คิดว่าคงจะไม่มีอุปสรรคอะไร พรสามข้อของแม่ป้อมก็มีแค่นี้นะคะ แต่ แม่ป้อมหวังว่าพรสามข้อของแม่ป้อมเนี่ย น่าจะมีประโยชน์หรือข้อคิดให้ใครบ้าง แม้ เพียงสักนิดก็ยังดีนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาชม ขอบคุณมากที่เข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ